แต่เขาก็เอาเรื่องราวของคนอื่นไปไปแบบไปอ้างเรื่อยๆ
ไปอ้าง
อย่างนั้นน่ะ
Pattern คุ้นมากมันมีคนหนึ่ง
ประมาณนั้นเหมือนเหมือน
แล้วเขารู้จักกับคนชื่อ
ที่เป็นอย่างนี้
เหมือน
ดีมผ่านอะไรอ่ะพี่หลิง
คล้ายๆ
ใครวะ
เพื่อนรักเราอะเป็นอย่างเงี้ยแหละที่ชอบแบบ
เออเขาแค่เป็นแค่คนคุยค่ะแบบในช่วงเวลาแบบแค่แค่นิด
เขา คนนี้มาก
หรอเป็นเรื่องตัวเองเหรอ
เดียว
หรอก็คือแบบ
แต่เขาไม่ได้
อ๋อเออใช่
สมัยนั้นก็เป็น
คบ
ใช่ใช่
เฟซเอ้ยไม่ใช่แอปสีน้ำเงินใช่ไหมแอปสีฟ้าใช่ไหม
แต่นั้นไม่ใช่เพื่อนรักอันนั้นคนรัก
น่าไม่แน่ใจนะว่าเขารู้จักกันได้ยังไงแต่พอพอเนี่ยแหละรู้จักกับน้องคนเนี้ยจากจากช่วงดีมเพราะว่าเราเล่นดนตรีด้วยกัน
อ่าแล้วพี่หลิงโดนมือถือสองเครื่องไปกี่บาท
อ๋อ
น่าจะประมาณสี่หมื่นกว่าก็คือเครื่องละสองหมื่นกว่าแล้วได้คืนนะเพราะว่าเราอะเหมือนเหมือนเขาบอกมาว่าแบบเออตอนก็คือเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้แฟนเขาน่ะ
ช่วงนั้นมันยังมันยังไม่แรงมากป่ะ
คนคนที่ชื่อแอมอะแอมเอื้อย
อ่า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 
คือคือทำให้เขาอะได้รู้ว่าเออแฟนเขาอะเป็นมิตรนะ ตอนแรกเขาก็งงๆใช่เขาก็บอกว่าแบบงงไปหมดแล้วแต่ว่าแบบเหมือนมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนทางเขาออกค่าใช้จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบโน้ตบุ๊กเอาโน้ตบุ๊กไปอะไรประมาณนั้นอะ
หรอ อืมอืมอืม
แต่เขายังไม่มั่นใจแต่ตอนนั้นเขาเหมือนเขาโดนของด้วยอะ
เห็นไหม
เออว่ะ
ใช่เขาโดนของเขามาเล่าให้ฟังทีหลังว่าแบบเออใครใครไม่เจออย่างที่เขาเจอมาไม่เชื่อหรอกแบบ
ไม่รู้ไม่เข้าใจหรอกใช่จริงๆนี่นี่พูดจริงๆถ้าคนที่ไม่เคยโดนของจะไม่เข้าใจเว้ย
ใช่ใช่ เขาบอกว่าเขาก็อึ้ง
อืม
ใช่เหมือนเขาไปโดนพระทักมาเขาก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่าแบบเออแบบก็เลยบอกว่าทำไมถึงถึงถึงคิดว่าโดนของหรือว่าโดนของเขาบอกว่าพระทักก่อน
พาทักว่าอะไรหรอ
ว่าแบบ ก็เขาไปทำเหมือนเขาไปทำบุญไปอะไรสักอย่างแล้วคือเหมือนเขาจะไปฝังตะกรุดแล้วตะกรุดเด้ง
อืม เฮ้อ
ใช่เขาก็เลยพระก็เลยบอกว่าคนที่ตะกรุดตะกรุดเด้งเนี่ยอืมมันแปลได้สองอย่างก็
อืม
อืม
คือเอ่อดวงตกมากๆหรือโดนคุณไสย
อื
เออคราวเนี้ยเขาก็เลยไปหา
ม
หาพระอาจารย์มั้งเหมือนเหมือนก็เลยไปทำพิธีเสี่ยงทาย
อืม อือหือ
อืมก็ก็เลยรู้ว่าเขาโดนของแล้วพอกลับมาที่บ้านก็เลยแบบทำบุญเลยทั้งบ้านเลยเพราะว่าเหมือนเขาทำแบบเนี้ยทั้งบ้านอะ
หมายถึงว่า
พ่อแม่อะไรเงี้ยเหมือน
ทำใส่ทั้งบ้านเหรอ
เหมือนคือจริงๆเหมือนเขาอะเป็นคนที่ถูกโดนทำพ่อก็เลยพ่อแม่ก็เลยแบบอ่ะทำบุญล้างบ้านเลย
อ๋
อ๋
แล้วก็
อ
อ
สุดท้ายก็เหมือนไปเจอยาแฝดอะที่ทำไว้ในห้องนอนเป็น
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก้อนสีดำๆอยู่ตรง
เสน่ห์ยาแฝดเหมือนน้ำมันพรายอ่ะ
หรอ
ดีดหยดเนี้ยเหรอ
เออคือไปเจอไปเจอไว้ตรงแบบบานพับหน้าต่างกับเส้นผมที่แบบม้วนๆเป็นกับแบบอะไรไม่รู้ใน
อืม
ผมใครผมใคร
กระป๋องอะ
ผมเหยื่อเหรอ
อะไรนะคะ
ผมใคร
ผมใครคะ